สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เล่าผีก่อนนอน รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ความมืดมิด ผ่านเรื่องเล่าที่คุณอาจไม่กล้าฟังคนเดียว คืนนี้คุณพร้อมหรือยังที่จะหลับไปกับเสียงของวิญญาณ มีหอพักหนึ่งอยู่ลึกเข้าไปในซอยเปลี่ยวแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ไม่ปรากฏชื่อบนป้าย ไม่มีแม้กระทั่งใน Google Map แต่ผู้ที่บอกต่อกันปากต่อปากว่าที่นี่ถูก ดี สงบ และเงียบ แต่เงียบเกินไป เอมเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยปีหนึ่ง ที่เพิ่งย้ายจากต่างจังหวัดเข้ามาเรียน เธอไม่ค่อยมีเงินมากนัก และต้องรีบหาที่พักก่อนเปิดเทอมไม่กี่วัน โชคดี หรืออาจจะไม่โชคดี ที่วันหนึ่งเธอเจอใบปลิวติดอยู่บนเสาไฟใกล้ป้ายรถเมล์ หอพักหญิง ราคาเดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไฟฟรี น้ำฟรี มีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า จุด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  มันถูกเกินไป แต่เอมก็โทรหาอยู่ดี เสียงผู้หญิงแก่คนหนึ่งรับสาย เสียงแหบพร่าจนแทบฟังไม่รู้เรื่อง แต่ก็บอกทางได้ชัดเจน เอมจดไว้และนั่งรถเข้าไปในซอยนั้น ซอยมันลึกและเปลี่ยวจริงๆ แต่เมื่อไปถึง เธอกลับพบว่าอาคารดูใหม่กว่าที่คิด สีขาวซีดแต่สะอาด ไม่มีขยะ ไม่มีเสียง มีลมพัดเอื่อยๆ และเสียงใบไม้แห้งขยับกับพื้นปูน ผู้หญิงแก่คนหนึ่งเดินออกมาจากมุมอาคาร เธอผิวซีด ผมหงอกจนขาวทั้งหัว ใส่เสื้อคลุมไหมสีหม่น ราวกับหลุดมาจากยุคสงครามโลก อยู่ได้เลยลูก ห้องสองซีว่างพอดี เสียงเธอเบา แต่ชัดเจน แต่ห้ามลงมาข้างล่างหลังเที่ยงคืน ไม่ว่าจะได้ยินอะไรก็ตาม เอมพยักหน้า แม้ในใจจะเริ่มไม่แน่ใจว่าเธอเลือกถูกหรือเปล่า ห้องสองซีอยู่สุดทางเดิน ฝั่งที่ไฟทางเดินกระพริบอยู่แค่ดวงเดียว เมื่อเธอเปิดประตูเข้าไป มันโล่ง แต่สะอาด ไม่มีเฟอร์นิเจอร์มากนัก แค่เตียง โต๊ะ ตู้ แต่เพียงพอ เอมนอนคืนนั้นด้วยความอ่อนล้า แต่เธอสะดุ้งตื่นตอนตีสอง เพราะเสียงลากของบางอย่างบนพื้นปูน ครืด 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 เอมแนบหูฟังพื้น เสียงมันอยู่ข้างล่าง เสียงนั้นเหมือนคนลากของหนักๆ หรือคนคลาน เธอนอนนิ่งจนนาฬิกาบอกว่าเวลาเกือบตีสาม เสียงจึงเงียบไป เช้าวันถัดมา เธอถามป้าเจ้าของหอว่าเมื่อคืนมีใครลงมาทำอะไรไหม แต่ป้ากลับตอบเพียง ก็เตือนไปแล้วนี่ ว่าห้ามลงมา คืนต่อไป เสียงนั้นยังคงกลับมา และเอมก็เริ่มรู้ว่า เธออาจจะไม่ได้อยู่คนเดียวบนชั้นสอง หลังจากคืนแรกที่เอมได้ยินเสียงแปลกๆใต้พื้นห้อง เธอก็เริ่มระแวงทุกอย่างในหอนี้ กลางวันที่นี่เงียบจนได้ยินเสียงแมลง ไม่มีเสียงคนเดิน ไม่มีเสียงปิดประตูห้องอื่น ไม่มีแม้กระทั่งเสียงจากห้องข้างๆ แต่ห้อง สอง บี ที่ติดกับห้องของเธอ มีรองเท้าแตะสีดำวางอยู่บนหน้าห้องเสมอ และมีกลิ่นน้ำอบโชยจางๆออกมา เหมือนมีใครบางคนอยู่ในนั้น คืนที่สาม เอมตัดสินใจวางหูไว้แนบผนังห้องข้างๆ เธอไม่ได้ยินเสียงคนพูดหรือทีวี แต่ได้ยินเสียง ตึง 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 เหมือนมีใครเอาหัวโขกกำแพงซ้ำๆ ช้าและสม่ำเสมอ อยู่แบบนั้นนานอยู่หลายนาที เอมผละออกมาใจเต้นแรง เธอเปิดไฟทั้งห้อง นั่งมองประตูห้องของตัวเองไม่กล้าปิดตา ตอนตีสองกว่าๆเสียงลากของข้างล่างกลับมาอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเสียงฝีเท้าแทรกมาด้วย เสียงเท้าเปล่าเดินบนพื้นปูน ตึก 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 แล้วก็หยุดตรงหน้าห้องของเอม ประตูไม้เก่าๆที่ไม่มีตาแมว เหมือนเปิดช่องไว้ให้บางอย่างจ้องเข้ามาได้ตลอด เอมตัวแข็งไม่กล้าขยับ เสียงข้างนอกไม่ไปไหน อยู่ตรงนั้นนานนับสิบนาที จนเธอได้ยินเสียงกรีดเล็บบนบานประตูเบาๆ ครืด ครืด เหมือนกรงเล็บขูดไม้อย่างใจเย็น เอมหลับตาแน่น พยายามไม่หายใจ จนเสียงหายไปในที่สุด เช้าวันต่อมา เธอตัดสินใจจะไปถามเจ้าของหอให้รู้เรื่อง แต่ไม่ว่าจะเคาะกี่ห้องก็ไม่มีใครเปิด โทรหาเบอร์เดิมก็ไม่มีคนรับสาย เธอเดินกลับขึ้นไปด้วยความอึดอัด แต่พอเดินผ่านห้อง สอง บี เธอก็ชะงัก เพราะตอนนี้ไม่มีรองเท้าอยู่หน้าห้องแล้ว และมีกลิ่นเหม็นไหม้จางๆลอยออกมาแทน เธอรีบเข้าห้องของตัวเอง แต่เมื่อเปิดประตู มีเศษเถ้าดำเล็กๆปลิวอยู่บนพื้น และตรงหน้าประตูมีรอยขีดเป็นรอยเล็บยาวๆลากเป็นทางจนถึงใต้เตียงของเธอ หลังจากเอมเห็นรอยขีดลากยาวจากหน้าประตูไปจนถึงใต้เตียง เธอไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว มือของเธอสั่น ร่างกายเย็นเยียบเหมือนถูกดูดพลังออกไป เธอพยายามจะมองลงใต้เตียง แต่สายตากลับหยุดอยู่ที่ผ้าปูที่นอนด้านล่าง ที่เหมือนมีลมพัดจากข้างใต้เบาๆ เป็นจังหวะ เหมือนกับลมหายใจของใครบางคน เอมค่อยๆถอยไปที่ประตู แต่พอมือจะบิดลูกบิด มันหมุนเองจากด้านนอก กึก เธอผงะกลับมาแล้วเงยขึ้นมอง มีเงาบางอย่างอยู่ตรงกระจกเหนือประตู แต่พอลองมองตรงๆกลับไม่มีอะไร เธอคว้าโทรศัพท์มือถือกดเปิดไฟฉายทันที ส่องไปใต้เตียง แต่ก็ไม่มีอะไรอยู่ มีแค่ฝุ่นเกาะหนาๆและเศษเส้นผมยาวๆกองเล็กๆ เธอถอนหายใจด้วยความโล่งใจ แต่ก่อนที่เธอจะลุกขึ้น หน้าจอโทรศัพท์ก็ดับไปเอง มืดสนิท เอมตัดสินใจแล้วว่า เธอจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไป เธอเก็บของใส่กระเป๋า รีบเปิดประตูจะออกไป แต่ทางเดินทั้งชั้นมืดสนิท ไฟทางเดินที่เคยกระพริบก็ดับไปแล้ว ขณะเดินลงบันได เธอเห็นบางอย่างที่ทำให้เธอต้องหยุด ที่ชั้นล่างสุด มีผู้หญิงผมยาวใส่ชุดนักศึกษายืนหันหลังอยู่คนเดียว เอมคิดว่าเป็นเพื่อนในหอ จึงจะตะโกนเรียก แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยปาก ผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเอียงคอกลับมามอง โดยที่ลำตัวไม่ขยับ และในมือของเธอมีอะไรบางอย่างที่เหมือนถูกลากอยู่ เศษผมยาวๆห้อยลงมาจากมือ เหมือนหัวคนที่ถูกหิ้วไว้ ใช่ค่ะ พวกคุณเดาถูก ผู้หญิงคนนั้นคือคนที่เคยอยู่ห้อง สอง บี และเธอยังไม่ไปไหน เพราะเธอกำลังหาใครสักคนมานอนแทนเธอใต้เตียง เอมรีบวิ่งกลับขึ้นห้อง แต่เมื่อกลับเข้ามาได้ เธอกลับพบว่าห้องของเธอเปลี่ยนไป ของทุกอย่างที่เธอเก็บไว้หายไปหมด เตียงที่เคยนอนกลายเป็นเตียงไม้เก่าเปื้อนฝุ่นหนา ตรงมุมห้องมีตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ที่เธอจำไม่ได้ว่าเคยมีอยู่ในห้อง และที่หน้าตู้มีรูปถ่ายเก่าวางอยู่ ในรูปคือเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนอนอยู่บนเตียง ใต้เตียงของเธอมีเงาของอะไรบางอย่าง ที่ดูเหมือนมีกรงเล็บกำลังโผล่ออกมา ข้างใต้รูปมีข้อความเขียนไว้ว่า อย่าเปิดตู้ ถ้าไม่อยากเป็นรายต่อไป แต่คุณก็รู้อยู่แล้วใช่ไหม ว่ามนุษย์เราอดใจไม่เปิดอะไรที่ห้ามไม่ได้หรอก และนั่นแหละ คือจุดเริ่มต้นของความตายอีกศพในหอนี้ หลังจากที่เอมเห็นภาพถ่ายปริศนา เธอนั่งนิ่งอยู่หน้าตู้ ในมือยังถือกรอบรูปที่สั่นเล็กน้อยเพราะมือเธอไม่มั่นคงอีกต่อไป คำเตือนบนกระดาษใต้กรอบรูปว่า อย่าเปิดตู้ ถ้าไม่อยากเป็นรายต่อไป แต่ยิ่งห้าม ใจเธอกลับยิ่งอยากรู้ เพราะในหัวเธอมีคำถามมากมาย รูปนี้คือใคร ทำไมหอนี้ถึงเงียบผิดปกติ และอะไรอยู่ในตู้ เอมลุกขึ้นยืน ค่อยๆเอื้อมมือไปจับลูกบิดเหล็กที่ขึ้นสนิม มันเย็นจัดเหมือนแช่น้ำแข็ง แต่เธอก็บิดมันช้าๆ แกรก ตู้เปิดออก และในความมืดนั้น เธอมองเห็นคนยืนอยู่ข้างใน หัวตกพับ มือห้อยแนบลำตัว ใส่ชุดนอนสีขาวขาดๆเปื้อนดำ ผมยาวปิดหน้า แต่ที่น่าสะพรึงกว่าคือ มีรอยเชือกที่คอ และใต้เท้าของเธอ ไม่มีอะไรอยู่เลย เธอลอยอยู่ในตู้ ไม่ใช่ห้องนี้ที่เธอผูกคอตาย แต่ตู้เสื้อผ้านี่แหละ ที่เป็นสถานที่เดิม เพราะก่อนที่หอจะปรับปรุงใหม่ ห้องสองสี่เคยมีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งแขวนคอตายในตู้ เอมถอยหลังช้าๆ มือสั่น เท้าแทบไม่มีแรง แต่สายตากลับจ้องไปที่หญิงในตู้อย่างไม่สามารถละสายตาได้ และในเสี้ยววินาทีที่เธอจะก้าวถอย หญิงในตู้ก็เงยหน้าขึ้นมาช้าๆ เสียงกระดูกลั่น เสียงหายใจขาดห้วง และที่น่ากลัวที่สุด หญิงคนนั้นมีใบหน้าของเอมเอง ตาโปน ปากฉีก เหมือนคนตายที่ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองตายไปแล้ว เอมกรีดร้อง ปิดตู้ทันที แล้วรีบเปิดประตูห้องหลังจะวิ่งหนีออกไปให้ได้ แต่พอเปิดประตู เธอกลับเจอห้องของตัวเองอีกครั้ง ประตูที่เคยพาออกไปสู่ทางเดิน ตอนนี้เปิดออกมาเจอกับห้องเดิม เหมือนเธอไม่เคยออกไปไหน แสงแดดที่เคยลอดมาทางหน้าต่าง ไม่มีอีกแล้ว หน้าต่างก็หายไป หอนี้ไม่ได้กักขังแค่ร่าง แต่มันกักขังจิตของคนที่กลัวจนไม่สามารถหนีออกไปได้ และเมื่อใครสักคนเปิดตู้ มันจะวนกลับมาเริ่มต้นอีกครั้ง เอมพยายามทุบกำแพงตะโกนให้ใครช่วย แต่เสียงของเธอไม่เคยดังออกไปพ้นห้อง และหอนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว นอกจากเธอและเงาของคนที่เคยอยู่ก่อนหน้า คืนนั้นเมื่อถึงเวลาตีสองสี่สิบสี่ ไฟในห้องกระพริบช้าๆ และเสียงขูดไม้กลับมาอีกครั้ง ครืด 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 เสียงจากใต้เตียง แต่ครั้งนี้เอมไม่กลัวอีกแล้ว เพราะว่าเธอกลายเป็นเงาในตู้ไปแล้ว เอมอาจยังอยู่ในห้องนั้น และถ้าคุณเผลอเปิดประตูผิด คุณอาจเจอเธอ เพราะห้องสองซียังเปิดให้เช่า และคนเฝ้าหอยังคงรอคนมาอยู่แทนเสมอ หนึ่งเดือนหลังเอมหายตัวไป มีนักศึกษาใหม่ชื่อแพรว ย้ายมาจากกรุงเทพ เธอเห็นประกาศหอพักราคาถูกในเว็บบอร์ดแห่งหนึ่ง ไม่มีชื่อหอ ไม่มีพิกัดชัดเจน มีแค่ข้อความสั้นๆว่า ห้องว่างสองซีหญิงล้วน เดือนละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ไฟฟรีน้ำฟรี มีคนดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แพรวโทรไปเบอร์นั้น เสียงปลายสายแหบพร่าเหมือนคนแก่ แต่พูดสั้นๆชัดเจน อยู่ได้เลยลูก ห้องสองซีว่างพอดี แต่ห้ามลงมาข้างล่างหลังเที่ยงคืนนะ แพรวจดไว้ ขึ้นรถมา เข้าซอยเปลี่ยวที่ไม่มีชื่ออีกครั้ง เธอมาถึงหอ หอที่ไม่มีป้าย ไม่มีใครอยู่ แต่ป้าเจ้าของหอออกมาต้อนรับ เธอยิ้มเหมือนเดิมทุกครั้ง ผมขาว ใบหน้าซีด ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเงา แพรวได้กุญแจห้องสองสี่เธอเข้าไปอยู่โดยที่ไม่รู้เลยว่า ห้องนี้ไม่ใช่ห้องธรรมดา แต่มันคือกับดัก ในคืนแรก แพรวได้นอนหลับในห้องที่ดูเรียบง่าย จนกระทั่งเธอฝันว่ามีผู้หญิงหน้าซีด เดินออกมาจากตู้เสื้อผ้ามาหยุดที่ข้างเตียงเธอ หญิงคนนั้นพูดเสียงเบาๆ เหมือนกระซิบผ่านน้ำลึกว่า ช่วยด้วย อย่าปล่อยให้ฉันอยู่ที่นี่คนเดียว เช้าวันรุ่งขึ้น แพรวพยายามเล่าเรื่องนี้ให้ป้าเจ้าของหอฟัง แต่ป้ากลับพูดด้วยสีหน้าเรียบเฉย ก็ต้องมีคนมาอยู่แทนบ้างสิลูก จะให้เธอเฝ้าห้องอยู่คนเดียวไปตลอดได้ยังไง แพรวไม่เข้าใจ แต่เมื่อเธอกลับเข้าห้อง เธอก็เริ่มเห็นรอยขีดลากบนพื้น เสียงใต้เตียง และภาพสะท้อนในกระจกที่ไม่ใช่เธออีกต่อไป เธอเริ่มเห็นเอม เด็กสาวที่เคยหายตัวไป เอมไม่ได้พูด แต่ยืนอยู่หน้าตู้ ชี้เข้าไปข้างใน ในตู้เสื้อผ้ามีกระจกบานใหญ่ และในกระจกนั้น แพรวเห็นตัวเองยืน แต่ในอีกฝั่งของตู้ เหมือนเธออยู่ข้างในแล้ว และข้างนอกไม่ใช่เธออีกต่อไป คืนนั้นแพรวพยายามหนี เธอเปิดประตูห้อง แต่กลับเดินเข้าไปในห้องเดิม พยายามทุบกระจก กระจกก็ไม่แตก เปิดมือถือโทรออก สัญญาณก็ไม่มี จนสุดท้าย เสียงหนึ่งกระซิบจากมุมห้องว่า ตอนแรกฉันก็คิดว่าหนีได้เหมือนกัน เอมหันหน้ามา เผยให้เห็นแววตาว่างเปล่า เธอยืนอยู่ในมุมมืด และด้านหลังของเอม มีป้าเจ้าของหอยืนซ้อนอยู่ พร้อมรอยยิ้มกว้างผิดรูป และเงาดำที่ขยายเต็มกำแพง หอนี้ไม่ใช่หอธรรมดา มันคือช่องทางที่ใช้แลกเปลี่ยน วิญญาณเก่าต้องส่งต่อให้วิญญาณใหม่ นั่นคือกฎ และผู้ที่เฝ้าหอ คือผู้รักษากฎนี้ไว้ตลอดกาล และนี่คือเรื่องเล่าของคนเฝ้าหอ ขอบคุณที่กล้าอยู่จนจบ หวังว่าคุณจะไม่เห็นประกาศห้องสองซีที่ไหนอีกนะคะ เพราะถ้าเห็น แปลว่ามีใครเพิ่งตายไป ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ